ใช้อารมณ์
เรา
คือคือ
ครับ
กังวลค่ะ
คือคือคือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกังวลครับ
แต่ว่า
คือพนักงานสอบสวนผมบอกไปแล้วว่าพนักงาน
แต่เราคือเราจะ
ครับ
สอบสวนเราเนี่ย
แล้วพวกแอคโคนี่ก็ยังไม่เห็นมีหมายเลยอะคะ
ที่เร่ง
ใช่ครับ
เอ็กโคเอ็กโค
ไอ้พวกสมุนนะฮะอ่ะเจ๊
สองตัวค่ะ
เอ็กโคเอ็กโค
เจ๊นนอ่ะเจ๊เจ๊นุชเมียหลังเนี่ย
อ่าทำไมมีเวลาให้เขาได้
กระเป๋า
ทำไมมีเวลาให้
ขนเซฟหนีอะคะ
กระเป๋า
เขาหายไปนานเหลือเกิน
ปอ ต่าง
ก็เมื่อเราเรียกมาสอบแล้วนะครับ ออกหมายเรียกแล้ว ถามว่าเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะมีการ ขอที่จะขอเลื่อนได้
ท่านออกหมายเรียกแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ทั้งสองคนใช่ไหมครับ
สามคนครับ
สามคนมีใครบ้างครับ
อ่า ก็พวกท่านตามที่พวกท่านอยากได้ให้มานะครับ
อ่ะเจ๊นุชท่านออกไหม
ออกครับ
เมียหลังท่านออกไหม
ครับครับออก
ๆกระเป๋า
มีกระเป๋าท่านออกไหม
ครับ อ่ากระเป๋ายังยังนะครับ
กระเป๋านะเป็น
ยัง
กระเป๋าตัวเงินเลยแหละ
สำคัญเลยนะคะ
ครับ
ตัวตัว
เป็นผู้จัดการเป็นนั่นเลยนะคะปอด้วยเหมือนกันที่ดูแล
ตัวทุกอย่างป่านนี้ขนของไปไหน
อ่า
ด้วยค่ะ
หมดแล้ว
ไม่ต้องซีเรียสครับ เราไล่เส้นเงินทุกคน
ครับ
เราไล่เส้นเงินทุกคนพวกพวกท่านอาจจะยังไม่ทราบ
อ่า
คือสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่พนักงานสืบสวนสอบสวนทำ
ครับ
ไม่จำเป็นต้องเอามาแถลงสื่อ พวกเราทำอยู่ข้างล่างครับ ไม่ไม่จำเป็นต้องบอกว่าตอนนี้เราทำอะไรไปบ้างทำอะไรไปบ้าง
ท่านครับ
แต่เราทำครับมีครับ
ฮะ คือจริงๆท่านมีเพจท่านมีเพจท่านน่าจะลงเพจให้มันมีความคืบหน้านิดนึงอ่ะผมย้อนกลับไปในประเด็นของผมถามท่านจริงๆครับว่าท่านรู้ไหมครับว่าเงินเป็นสองร้อยล้านที่หายไปที่มันตั้งตั้งตั้งอยู่ในบ้านท่านรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหนรถที่หายไปท่านรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหนโฉนดที่ดินเก้าร้อยเก้าสิบเก้าที่ท่านรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหนทองที่เขาบอกว่าเป็นร้อยล้านท่านรู้ไหมอยู่ที่ไหนกระเป๋าทั้งหมดประมาณเกือบร้อยล้านท่านรู้ใช่ไหมว่าอยู่ที่ไหนนาฬิกาด้วย
ครับ ตอนนี้พยานหลักฐานที่มันเกี่ยวข้องกับร้านทอง เค ทู เค ทู เอ็น ของบริษัทนะครับ เราต้องเราได้ดำเนินการตรวจยึดตรวจอายัดแล้วก็ไล่เส้นเงินอยู่นะครับ ถามว่าบางส่วนเช่นรถเราก็ยึดไปแล้ว ออกหมายค้น
ไม่คือคืออันที่ยึดแล้วเนี่ยเราขอบคุณท่านครับ
ยังยึดไม่หมดค่ะ
ครับ
แต่อันที่มันหายไปเนี่ยท่านครับอันที่หายไปเนี่ยในโซเชียลเขากำลังถามกันเยอะแยะมากมายอันที่หายไปท่านรู้หรือไม่ว่ามันเอาไปจอดที่ไหนบางคนบอกเอาไปจอดบ้านนายบางคนเอาไปจอดบ้านนายทุนบางคนเอาไปจอดบ้านที่ท่านเข้าไปไม่ได้เห็นบอกว่าแบ็คใหญ่แบ็คโตมีบารมีมากก็เลยตรวจไม่ถึงอย่างเงี้ยมันจริงไหม
ไม่มีหรอกครับ ไม่มีผมตามที่ผมบอกไปแล้วไม่มีใครมีแบ็คใหญ่
แล้วรถมันหายไปได้ยังไงอะคะ
มันไม่หายแน่นอนครับวัตถุมีรูปร่างมันไม่สามารถหายไปได้หรอกครับ ถามว่าตอนนี้
แต่มันหายไปเป็นสิบวันแล้วนะครับท่าน
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ชุดสืบสวนเขาไล่อยู่มีคำสั่งตรครับ ให้ให้ดำเนินการ ไม่ใช่พวกผมทำทำอย่างเดียว
ครับ
ครับ ถ้าพวกท่านก็ต้องก็ต้องไว้ใจพนักงานสอบสวนบ้างนะครับให้พวกเราทำงานบ้าง
ครับ ฮะ
ไม่ใช่ว่าเอาเอาเอาอะไรเอาเอามวลชนอะไรมาบีบนะครับไม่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 ดีครับ
อ่ะ อย่าง อย่างนี้ไม่ไม่ไม่ได้บีบขออนุญาตนะครับท่านเราถามกันตรงๆเพราะว่าผมอยากให้ท่านชี้แจงกับประชาชนเพราะว่าถ้าท่านไม่ได้เล่นโซเชียลนะครับท่านจะไม่รู้เลยว่าใน
ครับ ครับ
TikTok หรือในโซเชียลประชาชนกำลังสาปปคบอยู่ผมเลยอยากให้ท่านเนี่ยใสๆขาวๆก็คือทำงานจริงทำงานเพื่อชาประชาชนจริงได้มีโอกาสชี้แจงกับสื่อเพราะอะไรถ้าท่านไปเล่น
อืม
TikTok เนี่ยท่านจะตกใจเพราะว่าท่านเนี่ยโดนด่าเยอะมากปคบโดนด่าแบบสับๆเลยนะฮะงานนี้ต้องให้เกียรติท่านนะครับทุกคนครับให้ท่านได้ชี้แจงว่าท่านทำงานอยู่ท่านก็บอกว่าทำงานอยู่แต่อย่าช้าครับท่านความยิ่งช้ายิ่งอยุติธรรมหมายความว่าปล่อยให้เขายักย้ายถ่ายเททรัพย์สินไปตั้งหลายวัน ท่านยืนยันใช่ไหมครับว่าทรัพย์สินทั้งหมดที่โซเชียลเห็นตำรวจกำลังดำเนินการแล้วเดี๋ยวจะยึดมา
ไม่มีปัญหาครับตอนนี้เราไล่เส้นเงินมีชุดสืบสวนไล่เส้นเงินอยู่แล้วมันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับถ้าทรัพย์สินที่ได้มาจากการกระทำความผิดมันต้องมีที่มาที่ไปเงินไปไหนมาไหนมันมีเส้นทางของมัน
ครับ
มันไม่มีไม่มีทางที่จะลบรอยของมันได้
แล้วสำหรับเงินสดล่ะคะ
เงินสดล่ะท่าน
อะไรนะครับ
เงินสด
เงินสด
เงินสดก็ต้องไล่ครับเพราะ
ล่ะคะ
ท่าน
เราต้องดูครับ
ท่านไอ้เงินสด
เขาขนไปแล้วอะค่ะ
นี่เห็นไหมท่านเขายังเห็นเลยว่าขนไปแล้ว
ขนขนไปไหนครับ
ก็มันก็เราก็เห็นในโซเชียลไงคะว่ามันมีเงินใช่ไหมเปิดตู้เซฟใช่ไหม
ไอ้นักสื่อโซเชียลครับพี่พี่
อ่า
ไม่ไม่ใช่
พี่
ไม่มัน
ท่านสื่อโซเชี
พี่อย่าไป
ต้องเป็นหลัก
ยล
ฟังเยอะ
ฐานค่ะท่าน
มันมันมันเป็นสิ่งที่ตั๊กกับเบียร์เขาโชว์รวยเขาเปิดเซฟมาแล้วเงินเนี่ยนับนับอยู่เป็นร้อยล้านและตั้งอยู่ในบ้านเนี่ยประมาณสองร้อยล้าน
ครับ ใช่อันนั้นเข้าใจครับเข้าใจ ครับ ครับ
ท่านครับตามกฎหมายเนี่ยท่านมันคิดกันง่ายๆเลยพี่สื่อมวลชนเราไม่ทำสามารถถอนเงินจากธนาคารได้เกินสองล้านท่านก็รู้ปปงจะตรวจสอบแต่เนี่ยถือเงินสดสองร้อยล้านมันไปเอามาจากไหนเขาบอกว่าเกี่ยวข้องกับทุนจีนทุนสีเทาจีนท่านมีข้อมูลนี้ไหมโซเชียลกำลังพูดกันเยอะนักข่าวขุดกันเพียบเลยพี่นักข่าวกำลังขุดเรื่องทุนจีนใช่ไหมกำลังขุดเรื่องนี้ใช่ไหมฝากถามมาท่านครับเงินเยอะขนาดนี้ไปหิ้วมาจากไหนทุนอะไรทุนจีนหรือเปล่า
ตรงนี้นะ
ทุนเทาจีนหรือเปล่า
ตรงนี้นะครับตั้งแต่เริ่มเริ่มดำเนินการเนี่ยเรารายงานปปงแล้วนะครับปปงเขาสืบทรัพย์เข้าไปแล้วนอกจากตรงนี้อาจจะไม่มีแค่หน่วยงานของเราด้วยอาจจะมีหน่วยงานข้างเคียงเกี่ยวกับเรื่องของการสืบสวนสอบสวนเขาดำเนินการของเขาอยู่นะครับปปงก็ไล่เส้นเงินของเขาอยู่นะครับ ถ้าเราทำงานตามสื่อมากเกินไป เอาข้อเท็จจริงเอาต่างๆออกมาให้กับสื่อสื่อมากมากเกินไป
ไม่มากเกินไปหรอกค่ะท่าน
การทำงานของเราไม่เป็นความลับนะครับมันมีผลต่อรูปคดี นะครับเราก็ต้อง
อ่าท่านครับ
ก็พอท่านเงียบเกินไงคะมันไม่ค่อยรู้ความเคลื่อนไหวว่ายังไงตกลงผู้เสียหายก็ได้แต่รอคอยก็มีแต่ทางสื่อนะคะที่นำเสนอให้พวกเราได้ทราบ
ทำไป
คือคือคืออย่างนี้ครับท่านเมื่อวานนี้ผมไปไซเบอร์ไม่ได้เปรียบเทียบหน่วยงานนะครับท่านไม่ได้เปรียบเทียบการทำงานของหน่วยงานทั้งสองหน่วยงานเลยไซเบอร์เมื่อวานนี้สามารถทำสำนวนเสร็จสองร้อยคนในวันเดียวครับท่านเปิดห้องใหญ่เลยใบหนาดนะครับไม่ได้วงใหญ่แบบนี้ด้วยไม่ได้คดีใหญ่ขนาดนี้แต่บิ๊กต่ายนะครับท่านผบตรคนใหม่เนี่ยท่านเล็งเห็นนะครับท่านก็สั่งการไปเชื่อไหมว่าเมื่อวานนี้ผมไม่เคยเห็นเลยเปิดห้องประชุมใหญ่ๆสองร้อยคนทำสำนวนเสร็จภายในหนึ่งวันท่านครับไซเบอร์เขาไปถึงดาวอังคารแล้วครับท่านป
ได้ทราบ
จับยังครับ
คบเนี่ยคือเขา
จับยังครับ
อะไรนะครับ
จับยังครับ
กำลังครับเพราะว่าเขาเพิ่งทำเมื่อวานนี้ไงท่าน เขาเพิ่งทำเมื่อวานนะท่านจะมาบอกว่าจับได้ยังไง
เขาไม่ได้เพิ่งมีพฤติกรรมนะคะ
เขาเพิ่งทำเมื่อวานนี้
เขาไม่ได้เพิ่งมีพฤติกรรมนะคะตั้งแต่ปีห้าเก้าค่ะ
เนี่ย ตั้งแต่ปีห้าเก้าใบนาดใบนาดเพิ่งเป็นคดีเมื่อวานนี้เพิ่งทำสำนวนเมื่อวานนี้แต่ของเราเป็นสิบวันแล้วท่าน
แฟชั่นไอแลนด์
วันนี้ทางผู้
อ่
อันเนี้ย
เสียหายทุกคนต้องการมา
า บก
วันนี้ผู้เสียหายมาเพื่ออะไรเคนโด้เอาผู้เสียหายมาก่อน
อะไรกับปอทครับ อืม
อ่ามาทำ
วันนี้มา
ผู้เสีย
อะไรครับ
เพื่ออะไร
หายมาเลยมาเพื่ออะไร
มาทำอะไรครับ
ก็มาเรียกร้องความเป็นธรรมอะค่ะเพราะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับตำรวจทำงาน ช้าค่ะในสามสี่วันนี้มีเวลาให้เขาได้ขนย้ายทรัพย์สินนะคะและทางผู้ผู้เสียหายทั้งหมดนี่ก็ไม่มีความคืบหน้าเลยก็ติดตามข่าวแล้วก็เราก็ชื่นชมเหมือนคุณเคนโดพูดช่องแปดค่ะ เจาะดูถึงขนาดว่ารู้เลยว่ารถเนี่ยไปบ้านเจ๊หลังแล้วก็ขับออกมาอะไรยังมาเราดูตามข่าวตลอด
แล้วผู้เสียหายมั่นใจได้ยังไงว่ารถนั้นเป็นรถของอ่าป๋าเบียร์กับเจ๊ตั๊กคะอ่า
เราเราเราดูตามไปนี่ไงคะตามที่เขาเอ่อในบ้านเขาอะนะคะในบ้านที่เขาถ่ายไว้แล้วตอนที่เขาไปรับสีซึ่งมันเราก็ไม่ไม่ได้บอกว่ามันคือรถของเขาถูกไหมคะแต่ว่ามันมันมีความที่ว่ามันเฮ้ยมันน่าต้องใช่สิ
ฮะ คือ คือมันเป็นอย่างนี้ครับ
เกิดข้อสงสัยอ่า
มันมันมีการคัดกรองของสื่อ
อ่า
อ่ะอันนี้ต้องพูดถึงสื่อช่องแปดนะครับช่องแปดอยู่ไหนครับช่องแปดช่องแปดตรงนั้นนะครับ
อ่า อ่า
สื่อช่องแปดไปขุดคุยคำว่าสื่อเนี่ยมันต้องเป็นความน่าเชื่อถือใช่ไหมครับถ้าคุณพุทธะหรือลุยชนข่าวเนี่ยเขาไม่ได้ไปขุดจริงๆไปขยี้จริงๆแล้วไปรู้ข้อมูลจริงๆเขาจะนำเสนอยัง
ใช่
ใช่
ไงมันก็เป็นหมิ่นประมาทใช่ไหมอ่ะ
ไม่ได้ใช่ใช่
อันนี้เขาไปขุดจริงๆเขา
นำเสนอข่าวเท็จไม่ได้อยู่แล้ว
เนี่ย
นำเสนอข่าวจริงๆ
อ่า
พฤติกรรมเขาว่าตั้งแต่ห้าเก้านะคะเนี่ย
ไม่ท่านอ่ะเออจริงๆอ่ะพวกเราพวกเราไม่ได้มามาว่าอะไรนะคะแต่
เขาไม่ได้เพิ่งทำนะคะตั้งแต่หน้ายังไม่โบเนี่ย
ครับ
แค่ว่าหนูอ่ะเออกับผู้เสียหายทุกคนนะคะเออต้องการที่จะมาทราบว่าคืบหน้าไปยังไงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
ใช่ค่ะใช่เลย
ครับ
ครับ
อ่าไม่ได้ว่ามาแบบเออมาเออมา
ค่ะ ไม่ได้มาแบบว่า
เอา
มาอะไรอย่างนี้
จี้มาจี้ขนาดนั้นแบบ
คือคือคือทุกคนครับ
เออ
ท่านครับ
กังวล
อันนี้คือผมอาจจะให้ท่านได้มีโอกาสชี้แจงนี่นี่จากระนองมีมีใครจาก
นี่มาจากระนองเลยนะคะต่างจังหวัดเลยนะคะจากระนองค่ะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย
จากจังหวัดเลยค่ะ
เหมารถมาจากยโสเมื่อคืน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะจากไหน
ตีตีมาเพื่อการนี้เลยจริงๆ
ร้อยเอ็ด เขาตีรถมาเพื่อการนี้แล้วก็
คำถาม ครับคำถามที่ทางผู้เสียหายส่งมาให้ทางทางท่านนะครับเราจะสามารถที่จะสรุปการทำงานหรือว่าอะไรได้บ้างครับท่าน
อืม ใช่
คือตามที่ผมบอกไปแล้ว คดีนี้มันฝากขังได้ผู้ต้องหาได้สี่ฝาก ยังไงคดีมันเดินของมันไปอยู่แล้วนะครับมันเดินไปของมันได้สี่ฝากยังไงก็ไม่ต้องส่งให้อัยการไม่เกินวันที่สองพฤศจิกายน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นอัยการมีฝากหนึ่งสิบสองวันไปดูแลสำนวน
ครับ
เพื่อมีความเห็นสั่งฟ้องสั่งไม่ฟ้องต่อศาลต่อไป
ครับ อ่ะยัง
มันมีกรอบเวลาของมันเดินไปอยู่แล้วครับ
ยัง
ฉะนั้นแนวทางของตำรวจก็คือจะทำงานโดยที่เราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกอย่าง
ไม่จำเป็นต้องเปิดเผยถ้าเปิดเผยเมื่อไหร่ก็ ผู้คู่กรณีรู้หมด
รู้หมด อืม
อ่ะอ่ะอ่ะไม่อันนั้นน่ะหนูเข้าใจค่ะแต่แค่ว่าหนูต้องการที่จะทราบเอาคุณเอ่อพี่ตำรวจไม่ต้องออกสื่อก็ได้แต่พี่ตำรวจก็ต้อง
ใครเสียครับ ครับ
ก็ต้องบอกอ่าต้องบอกผู้เสียหายเพราะว่าที่กองปราบก็มีก็มีท่านตำรวจท่านหนึ่งอยู่ในกลุ่มหนูบอกได้ว่าเออ
ในกลุ่ม ในกลุ่มก็ได้ค่ะพวกเราทำกลุ่มอยู่ เป็นระยะ
ท่านเป็นอย่างนี้แล้วอย่างนี้แล้วเพราะว่ามีแต่ผู้เสียหายไม่มีคนนอกเลยค่ะท่าน
เราจะได้คลายกังวล
คือมันเป็น
คือเราต้องการอยากรู้ว่ามันไปถึงไหนแล้ว
ฮะ
พวกเรายังเกาะกลุ่ม
คดี
คือท่านไม่ต้องบอกสื่อก็ได้ท่านไม่ต้องบอกสื่อใดๆก็ได้แต่จัดไลน์กลุ่มให้กับผู้เสียหายได้รู้
กัน ใช่
อ่า
ข้อมูลได้ไหม
ผม
มันก็หลุด
บางสิ่งบาง
บอกไว้ก่อนนะครับ
ยังไงก็หลุด
อย่าง
ผมเป็นคนบอกให้ลูกน้องผมเนี่ยตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
แต่เชื่อหรือไม่ว่ากลุ่มไลน์ของคุณเนี่ยมีอวตารอยู่
มันต้องมีอยู่แล้วค่ะต้องมีอยู่แล้ว
ไม่ไม่มัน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  ไม่
ออกออกกันอยู่เนาะ
มันมีอวตารอยู่
ที่เราเห็น หารืออย่างนี้ฮะ
อ่า
หารืออย่างนี้ทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ค่ะ
ถ้าถ้าเรามาโต้แย้งอย่างเงี้ยมัน
ไม่จบ
มันจะไม่จบ
ไม่จบหรอกครับไม่จบ
มันจะไม่จบ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครับ
ไม่จบครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอ
เราเราเราไม่ได้โต้แย้ง
เราเราไม่
ไม่ไม่ขอฟังก่อน
อ่า
ได้มาโต้แย้ง
เราไม่ได้
อ่ะ
ค่ะ
โต้แย้ง
ไม่ไม่
ฟัง
นะครับ
ไม่ขอขออนุญาตฟังก่อน
ฟังพี่นักข่าวก่อนเนาะ
ฮะ
เดี๋ยว
ฟังก่อนฟังก่อน
ขออนุญาตฟังก่อนดิ
ฮะ
เออ
ฟังสื่อบ้างดิ อ่าผมขออนุญาตนำเรียนอย่างเงี้ยทั้งสองฝ่ายนะ
ครับครับ ครับ
ถ้าเรามายืนเถียงกันอย่างเงี้ยเทปโทรทัศน์ไม่พอเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้หาห้องปิดแล้วคุยกันแล้วให้ได้ข้อสรุปว่าจะตำรวจจะทำยังไงเพื่อความมั่นใจกับผู้เสียหายแล้วผู้เสียหายพอใจหรือไม่เอาอย่างนั้นดีกว่าเป็นข้อสรุป
คือคือพี่ครับ
ไม่เป็นไรพี่ตอนตอน
เออ
อ่ะ
นี้ ผมผมเตรียมพนักงานสอบสวนไปแล้วเพราะว่าผมเป็นคนประสานเคนโด้เอง
เออ แต่แต่เนี่ยผมไม่เห็นด้วยกับการที่มามาเถียงเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่
มันเทปมันไม่พอ
คืออย่างนี้ครับผม
เทปมันไม่พอ
อืม
ผมนำเรียนสื่อ
เออ
ผมเป็นคนประสานให้เคนโดมาเองเพราะว่าเคนโดเนี่ยจริงๆแล้วผมจะต้องขอสอบปากคำเขาด้วยวันนี้
เออ
ว่าที่ตามเขาไปลงในเพจของเขาอ่ะบอกว่ามีผู้เสียหายสี่ร้อยคนผมก็เลยประสานไปเลยว่าเคนโดทางผู้บังคับบัญชาต้องการให้พาผู้เสียหายมาให้ผมสอบเลยนะสี่ร้อยคนมาผมตั้งก่อนไปดูพนักงานสอบสวนของผมครับวันนี้ประมาณสามถึงสี่สิบคนเราเตรียมไว้หมดแล้วเพื่อรับวันนี้เพราะเคนโดจะพามา เราก็เตรียมพนักงานสอบสวนเพื่อรอ รอเพื่อรับสอบปากคำ
อืม
ตั้งนะครับรอไว้เลยมามาเท่าไหร่วันนี้มีเท่าไหร่เอามาให้หมดพวกเราสอบให้หมดผมก็นึกว่าภาพมันเป็นแบบนั้นวัน
ฮะ ครับ อ่า
ค่ะ
นี้นะครับผมนึกว่าภาพเป็นแบบนั้นไปดูได้เลยว่าศูนย์ชั้นสองบนน่ะ
ค่ะ
ประมาณสามสิบสี่สิบคนเตรียมไว้เลยเพราะว่าเคนโดผมเป็นคนประสานเอง
อืม
ถามได้เลยวันนั้นอยู่ประเทศลาวหรืออะไรไม่รู้บอกผมว่าผมบอกพี่มีเท่าไหร่เอามาให้ผมเลยผมสอบให้หมด นะครับเพราะว่าการนัดหมายในทางไลน์ผมบอกแล้วว่าบางครั้งมันมีอวตารนะครับของกลุ่มผู้นี้เรารายงานอะไรไปไปมากไม่ได้เรางานไปรู้ถึงนู่นหมดเป็นข้อต่อสู้ของเขาสบายเลยไม่ต้องทำอะไรรอรอดูเก็บข้อมูลเพื่อที่ไปให้ทนายต่อสู้คดี
เออ
เราเราจึงแจ้งแจ้งการปฏิบัติเราอย่างที่วันนี้วันนี้เราก็มีการปฏิบัติ
เข้าเข้าใจเข้า เข้าเข้าใจตำรวจนะฮะแล้วตกลงอย่างสิ่งที่ผมเสนอเนี่ยได้ได้ข้อสรุป
ครับ ครับ อ่าได้เลยเดี๋ยวผมเชิญไปข้างบนไปไปคุยได้เลย
เออเออคุยคุยกันก่อน
อืม
ใช่
นะไม่งั้น
ผมเชิญไปวันไม่ไม่ไม่ต้องนี่หรอกครับ
แล้วก็ค่อยลงมาพูดดีกว่าผมว่า
ไอ้ที่มาวันนี้ผมนึกว่าเขาจะพาผู้เสีย
ใช่
มันไม่จบ
หายมาหาผม
เดี๋ยว ทุกคนครับแยกเป็นสองกรณีผมว่าพี่ๆน่าจะสับสนนะฮะเรื่องมาร้องคือหนึ่งคือเรื่องมาร้องส่วนเรื่องที่ประชาชนสงสัยคือเรื่องที่ประชาชนสงสัยผมยังไม่ได้เข้าไปสู่โหมดของการร้องอันนี้คือโหมดของการสงสัยก่อนพี่ๆสื่อก็สงสัยหลายช่องก็ไลน์มาหาผมให้ถามไอ้ที่ผมถามเนี่ยดูไลน์ได้เลยกี่ช่องเนี่ยไลน์มาให้ถามประเด็นเนี้ยประเด็นของหายประเด็นทุนจีนหรือเปล่าประเด็นของไปไหนเนี่ยอันนี้คือสื่อฝากผมมาถามผมก็เลยถามเป็นข้อสงสัยแต่ไอ้เรื่องการเถียงกันเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าข้อมูลทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยจะถูกยื่นมาให้กับท่านแล้วก็ไปสืบสวนสอบสวนกันตามกระบวนการ
เอาอย่างนั้น
แต่เราหนึ่งบางคนบอกว่าในนี้มีหนอนเราก็ต้องถามว่ามีหนอนหรือเปล่าใช่ไหมในนี้ทำไมมันช้าเราก็ต้องถามทรัพย์สินที่หายไปตั้งหลายวันพี่ๆก็สืบกันทุกวันนะว่าไปไหนพี่ๆก็ยังหากันไม่เจอผมก็ต้องมาถามท่านถ้าถามเรื่องข้อสงสัยเสร็จปุ๊บเราจะมาในส่วนของโหมดของการยื่น ยื่นความเสียหายในวันนี้อ่ะมาถึงโหมดยื่นความเสียหายนะครับทุกคนเรื่องของข้อสงสัยเนี่ยไม่สงสัยแล้วเพราะว่าท่านตอบไปแล้ว แล้วต้องมาดูว่าท่านพูดไปเนี่ยนะฮะเราจะสืบสวนสอบสวนเส้นทางทางการเงินเมื่อไหร่อย่างไรก็จะต้องมาแถลงข่าวเรื่อยๆแบบนี้อันนั้นคือข้อสงสัยเพราะเป็นภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและเป็นภาพลักษณ์ของปคบวันนี้ให้ท่านมายืนเพราะว่าท่านจะได้ใสๆว่าท่านทำงานจริงๆ
อืม อืม
ไม่ใช่แบบว่าคนก็มาด่าว่ามีหนอน
อืม
คนก็มาด่าว่ามีแบ็คใหญ่มีนายตำรวจคอยหนุนหลังมีทุนจีนอะไรแบบนี้ท่านก็ชี้แจงหมดแล้วท่านก็ใสแล้วนะครับไม่ต้องมา
อืม
สื่อก็ไม่ต้องไปถามท่านแล้วนะฮะโซเชียลก็ไม่ต้องไปโจมตีท่านแล้วไม่ต้องโจมตีแล้วปคบทำงานก็คือทำงานอันนั้นคือจบเรื่องข้อสงสัย
เดี๋ยวรอบทสรุปอย่างเดียวนะคะ
คือ
อ่า
คืออย่างนี้ครับพี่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 สื่อมวลชนนะครับผมขออธิบายนิดนึงตอนนี้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบตรเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ตอนนี้ท่านได้
อ่า
กำลังประมวลเรื่องแต่งตั้งคณะทำงานในระดับตรเนี่ยในในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยมีท่านผู้ช่วยผบตรขึ้นมาเป็นหัวหน้าชุดพนักงานสืบสวนสอบสวนนะครับแล้วก็มีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีผู้การมีอะไรต่างๆมาเราไม่ได้ทำโดดเดี่ยวนะครับแม้จะมีกรอบเวลาที่จำกัดเพียงแค่สี่ปากนะครับซึ่งต้องส่งสำนวนอัยการให้ได้ภายในวันที่สองนะครับเราก็มีการตั้งเป็นชุดพนักงานสืบสวนสอบสวนสอบสวนเราทำสอบสวนไปพี่น้องผู้เสียหายทั้งหมดเราสอบสวนไปนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ทำตามวิธีการขั้นตอนสอบพยานทุกอย่างเกี่ยวข้องส่วนสืบสวนไล่เส้นเงินไล่ทรัพย์สินต่างๆตามที่นี่แหละครับทางสื่อมวลชนนำต่างๆมานะครับ ก็มีการไล่ไปเป็นพนักงานสอบสวนในระดับของตลครับไม่ใช่เพราะบกปคอย่างเดียวตอนนี้กำลังทางผู้บัญชาการกำลังตั้งคำตั้งคำสั่งมานะครับไม่ได้ไม่ดังนั้นการทำงานเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเคลียร์ไม่มีใครแบ็คใหญ่ต่างๆมาอยู่เบื้องหลังแน่นอนครับ
ครับ
อืมอ่าโอเค
ครับ คือทุกคนก็สบายใจคือเราเคลียร์กันแล้วพี่ๆครับขอให้เข้าใจว่าที่ผมถามเป็นชุดชุดชุดไปมันคือข้อสงสัยมันไม่ได้อยู่ในคดีหรือไม่ได้อยู่ในการยื่นเอกสารในวันนี้แต่มันเป็นคำถามจากโซเชียลเขาถามกันมาจริงๆแล้วผมอยากให้ท่านตอบด้วยตัวเองวันนี้ท่านตอบเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ไหมครับเคลียร์ไหมครับทุกคนก็มั่นใจในปคบมากขึ้นใช่ไหมทุกคนก็พร้อมที่จะมาดำเนินคดีใช่ไหม พร้อมที่จะขึ้นไปสอบสวนข้างบนใช่ไหม และวันนี้เนี่ยต้องชื่นชมผู้เสียหายนะครับท่านว่าผู้เสียหายทำเอกสารมาเองอันนี้จะทำให้ตำรวจทำงานได้ง่ายมากก็คือตำรวจจะไม่ต้องไปนั่งถามว่ามีผู้เสียหายกี่จังหวัดกี่จังหวัดยังไงเอกสารทั้งหมดที่ผมมีอยู่นะเนี่ยตอนนี้ทั้งหมดสองร้อยเกือบสองเกือบสามร้อยชีวิตเนี่ยเราทำมาหมดเลยว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนด้วยซ้ำที่ทำมาให้อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดอะไรความเสียหายเท่าไหร่เบอร์โทรเท่าไหร่เราทำมาหมดทุกคนแล้วเท่ากับว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่จะง่ายขึ้นกว่าเดิมหนึ่งเท่าตัว แสดงว่ามันจะเสร็จก่อนวันที่สองแน่ๆ
ครับ
มันจะเสร็จก่อนแน่ๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่จะได้รับเอกสารนี้ไปทั้งหมดที่เราทำขึ้นมาเองนะฮะในเพจของเคนโดช่วยด้วยแล้วก็พวกพวกผู้เสียหายเนี่ยเขาตั้งเป็นคณะทำงานขึ้นมาอันนี้เดี๋ยวมอบให้ท่านก่อนเป็นรายชื่อนะครับอ่าเอกสารชุดแรก
เสร็จแน่
ให้ท่านก่อนนะครับเป็นรายชื่อทั้งหมดของผู้เสียหาย มีทั้งเบอร์โทร มีความเสียหายมีพื้นที่ที่เสียหายที่ไหนอย่างไรอันนี้รวบรวมมาให้แล้วเกือบสามร้อยรายชื่อให้ทางปคบทำงานได้อย่างง่ายจริงไหมครับ และผู้เสียหายก็ยินดีที่จะทำข้อมูลขึ้นมาใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่มีใครบังคับให้ทำใช่ไหมครับ
ไม่มี
เขาทำกันเองนะฮะเขาช่วยกันครับ
สำหรับในประเด็นนี้นะครับผมก็ขอนำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนก็คือว่า ทางตลได้แต่งตั้งเป็นคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนแล้วดังนั้นพี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถไปแจ้งความร้องทุกข์ยังท้องที่ของตัวเองที่อยู่ไม่ต้องเดินทางมาที่ปคบหลังจากนั้นสอบสวนปากคำเสร็จให้ส่งคำให้การนะครับมาให้ที่บกปคบ
ครับ
ภายในวันที่ยี่สิบห้าตุลาคมอันนี้คือคำสั่งตลนะครับคำสั่งตลออกมาแล้วนะครับที่ออกมาเนี่ยก็คือให้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษยังท้องที่ที่เกิดเหตุ
ครับ
แล้วก็สอบปากคำแล้วก็ให้ท้องที่ส่งมาให้โดยแบบฟอร์มคำให้การเนี่ยทางบกปคบได้ทำเป็น
อืม
คิว อาร์ Code แนบคำสั่งตลมาให้แล้วท่านสอบตามนั้นเลยแล้วก็ส่งมาให้เรา
ครับ ฮะ
ง่ายมากครับ
ครับเอกเอกสารชุดหนึ่งนะครับนี่เป็นเอกสารที่รวบรวมนะฮะเดี๋ยวจะหาว่าเต้าข่าวหรือว่ามีการเมคกันขึ้นมาเอกสารชุดต่อไปเป็นเอกสารที่เชื่อมโยงกับชื่อเมื่อสักครู่หนึ่งก็คือท่านครับมันจะมีการโอนเป็นหลักฐานทั้งหมดเลยว่าใครโอนโอนให้ใครและเสียหายอย่างไรนะฮะท่านพลิกดูได้เลยนะครับนี่คือของผู้เสียหายทั้งหมดที่รวบรวมมาแล้วท่านเอาไปประกบเอาไปประกบกับสำนวนได้เลยอันนี้คือท่านไปประกบกับสำนวนได้แล้วมันจะทำให้การทำงานเนี่ยค่อนข้างจะรวดเร็วทั้งหมดในนี้เนี่ยฮะทุกคนครับเราถ่ายเอกสารมาหมดเลยว่าใครเสียหายยังไงและก็มีการโอนเงินให้แม่ตั๊กป๋าเบียร์เมื่อไหร่อย่างไรทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเอกสารที่ค่อนข้างละเอียดนะครับงานนี้เจ้าหน้าที่สามารถนำไปประกบกับสำนวนได้เลยแล้วก็อีกตั้งหนึ่งนะครับอันนี้อีกตั้งหนึ่งนะฮะก็เป็นเอกสารการโอนเหมือนกัน เป็นเอกสารการโอนเหมือนกันครับพี่น้องครับนี่เลย เค ทู เอ็น ชัดเจนนะครับเราแม็กมาเป็นชุดๆเลยว่าอันนี้ของใครเนี่ยนะฮะทิตินัน
เอ่อเสียหายไปเท่าไหร่อะไรยังไง
ทิตินันเสียหายเท่าไหร่ทิตินันเนี่ยมีเอกสารอ้างอิงยังไงนะครับนอกจากทิตินันแล้วก็มี
อ่า
รุจิการรุจิการเนี่ยเราแม็กมาเลยนะฮะว่าเสียหายเท่าไหร่และมีเอกสารอย่างไรนะฮะพิชัยนะครับโอนให้เนี่ยแม่ตั๊กจริงๆมีแชทมีแชทอย่างถูกต้องเลยนะฮะเนี่ยซื้อไอตัวอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่เนี่ยเราเอามาให้หมดเลยมีเรื่องเพชรด้วยนะครับ ทางผมและผู้เสียหายทำเอกสารละเอียดมากพอสมควรท่านครับขอพึ่งบารมีของปคบนะฮะให้ท่านดำเนินการให้เร็วที่สุดครับขอบพระคุณจริงๆครับท่านครับทุกคนขอบพระคุณท่านครับ
ครับ ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนแจ้งไปยังผู้เสียหายทุกคนครับเอกสารพวกนี้จะเป็นเอกสารประกอบคำให้การของผู้เสียหายแต่ละรายนะครับผู้เสียหายจะต้องรับรองเอกสารนะครับคือผมอย่างเช่นมาให้ปากคำที่บกปคบผมก็แจ้งทราบว่าเอกสารที่ท่านจะต้องนำมาประกอบคำให้การมีอะไรบ้างก็คือหลักฐานพวกนี้นะครับการแชทการพูดคุยหลักฐานใบเซอร์หลักฐานเอกสารการโอนเงินอะไรต่างๆจะต้องมีมานะครับจะต้องมีประกอบคำให้ให้การของทุกคนดังนั้นเอกสารพวกนี้ผมก็จะรับไว้ประกอบคำให้การของแต่ละคนแล้วก็จะต้องมีการลงลายมือชื่อในเอกสารเพื่อใช้ประกอบสำนวนการสอบสวนส่งให้อัยการศาลต่อไปนะครับ
ท่านคะขอถามเป็นความรู้นิดนึงว่าเอกสารที่ได้มาคือคือท่านจะต้องไปตรวจสอบอีกรอบนึงไหมหรือว่า
อืมผมต้องไปดูว่าเป็นของใครว่าเป็นของใครถ้าเป็นของใครคนนั้นก็ต้องมารับรองเอกสารเพราะเอกสารพวกนี้ยังไม่ได้รับรอง
อ๋อ
ครับ
นะครับมันจะต้องเข้าสู่สำนวนได้มันจะต้องมีการรับรองเอกสารครับ
ท่านครับถามถาม
ก็คือเป็นเพียงการรับรองในลายมือชื่อเท่านั้นคือไม่ได้แบบว่าไปตรวจอีกทีนึงทับ
ใช่ใช่ อ๋อไม่ไม่คือการการตรวจเนี่ยเราจะส่งเป็นวัตถุพยานก็คือว่าพวกสร้อยอ่าสร้อยปี่เซียะนะครับสร้อยปี่เซียะแล้วก็อะไรต่างๆของแต่ละบุคคลของของใครของมันเราจะมีการซีลส่งให้กับสถาบันอ่าอัญมณีนะครับในการตรวจสอบเอาผลตรวจสอบมายืนยันว่า เป็นอ่ามันถูกต้องตรงตามที่มีการโฆษณาหรือเปล่าหรือเป็นของปลอมของเก๊ของไม่ใช่อย่างเงี้ยครับเพื่อประกอบสำนวนการสอบของใครของมันลายของใครของมันครับ
ครับ ครับ
ท่านคะขอถามคำถามได้ค่ะเป็นตัวแทนผู้เสียหายอะค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามันมีระยะที่ล่าช้าในการแบบพิสูจน์หรือสืบสวนสอบสวนสืบสวนอย่างเงี้ยค่ะแล้วในเรื่องของที่เป็นเส้นทางที่เป็นเงินสดอะค่ะมัน
ผม ฮะ
ครับ
สามารถที่จะเช็คได้ไหมคะเพราะว่าอย่างถ้าเป็นสิ่งของเนี่ยค่ะมันสามารถตามได้แต่ถ้าเป็นเงินสดอะค่ะมันจะมีช่องทางไหนที่สามารถตามได้ที่ไหนคะ
เงินสดนี่เราเราเราก็ต้องไปดูตามบุคคลที่ใกล้ชิดเขาอะนะครับว่ามีมีเงินเข้าไปตามระบบหรือเปล่าคืออ่า ผู้เสียอ่าผู้ต้องหา นะครับเขาไม่ได้ประกอบประกอบธุรกิจบริษัทเดียวเขามีหลายบริษัทบริษัทที่เขาทำรายได้กำไรเขามากที่สุดก็คือขายอาหารเสริมเครื่องสำอาง นะครับเราก็ต้องไปดูว่าทรัพย์สินไหนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
ค่ะ
เราก็จะยึดอายัดในตรงจุดนั้น แต่ถ้ามีการพิจารณาแล้วว่ามันไม่เกี่ยวข้องทางชุดสืบสวนนะครับซึ่งในระดับตลก็ควบคุมอยู่ เขาก็ต้องพิจารณาว่าตรงไหนที่ไม่เกี่ยวก็สกรีนออกไปส่วนไหนที่เกี่ยวเราก็ส่งให้ปปงดำเนินการนะครับยึดอายัดไม่ว่าเงินสดกระเป๋าหรือนาฬิกาหรือรถตอนนี้เราก็ยึดมาวันนี้ก็ยึดมาหนึ่งคัน
ฮะ ครับ
อย่างนี้ครับแล้วตอนนี้ก็กำลังตรวจและทำทำการดำเนินการมีอยู่
ผู้เสียหายเขาเห็นในไลฟ์
ครับ
ขอ
มีเงินสดจำนวนเยอะอะค่ะแต่พอ
พี่ค่ะรบกวนนิดนึง
พอไอ้นี่มันไม่ค่อยมี
เอาหมายเรียกสามคนน่ะค่ะมีใครบ้างนะพี่มีนุชมีรัง
อ๋อ มีนุชมีเมียหลังแล้วก็มีซ้อฝัน
สอฝัน
ครับ
ทั้งสามคนมามาหมดหรือยังครับ
ทั้งสามคนมาหมดแล้ว
ยังยังยังครับ
ยังไม่มานะ
สักคนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มาเดี๋ยว
อันนี้เป็นหมายเรียกใช่ไหมครับ
หมายเรียกเนี่ยอ่ากี่วันพี่
ครับ เขาพร้อมมา
ต้องต้องมาภายในวันไหนคะพี่
อ่าภายในอาทิตย์นี้ครับ
อันนี้หมายเรียกครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่หนึ่งครับ
ครั้งที่หนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเขาเขา จะอยู่ที่เขมรแล้วนะคะ
อ๋อ อันนั้นข่าวครับ
แล้วก็ขนของไปที่เขมร
แต่ทางการสืบสวนไม่ใช่
ค่ะ
อืม
นั่นแหละครับผมถึงบอกว่า
ครับ
เราฟังก็ใจไม่ดีอะค่ะก็เลยต้องต้องมา
ไม่ใช่ครับอยู่ในประเทศไทยติดต่อได้ครับ
ขอขอขออนุญาตถามท่านรองนิดนึงครับทางกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยนอกจากที่เป็นคนดังทางที่เป็นแอคโคอะไรตามที่เป็นข่าวเนี่ยทางประชาชนก็สนใจว่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานเองผู้จัดการร้านทองเองหรือคนที่เกี่ยวข้องและใกล้ชิดเนี่ยก็สมควรที่ต้องเรียกมาสอบสวนด้วย
สอบแล้วครับผู้จัดการร้านทองแอดมินเราสอบแล้วครับเนี่ยอย่างเงี้ยครับคือบางบาง
นะครับอันนี้
ฮะ
ครั้งเราไม่สามารถที่จะแจ้งให้กับทางสื่อหรือพี่น้องผู้เสียหายได้เพราะว่าบางครั้งเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พอรู้พอออกไปเนี่ยหนึ่งพยานที่เราเรียกมาสอบก็ไม่ปลอดภัยหรือมีอะไรต่างๆเพราะอย่างที่บอกครับเขาอยู่แม้จะอยู่ข้างในบางครั้งก็อาจจะมีอิทธิพลอยู่ข้างนอก
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับก็ต้องขอยืนยันว่าปคบทำงานทุกวันทำงานอย่างหนักนะครับ
ครับ
ในเคสนี้แล้วปัจจุบันนี้มีคำสั่งตลออกมามามาควบคุมระดับหนึ่งโดยมีผู้ช่วยตลเข้ามาควบคุมกับดูแลนะครับ
ครับ